ต้นไม้แม่เกือบหักเลย <laughs> โอ้ย ดวงเดือนปีนต้นไม้ ตะวัน ตะวันเล่นอะไรลูก ตะวันกับแสงดาว อ่านี่คู่นี้แม่ลูกเล่นกัน โอ้ยมีความสุขจังเลยเด็กๆทั้งหลาย อ่ะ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  อ่ะนักมวยแม่ลูกอ่ะ แม่เขาก็มีความสุขมากเลยนะคะแม่แก้วตา ตะวันพระเจ้า น้องพลอยเอ้ยแต่ละคนนะคะมีความสุขมากเลย ลูกๆมีความสุขมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ลูกเขาเล่นกัน จากแมวที่อยู่ในป่าเนาะ แมวที่อยู่ในป่าคอยวิ่งหนีหมาคอยวิ่งหนีอันตรายทั้งหลายนะคะเขามาอยู่ที่นี่เขาก็ได้มีความสุขนะคะแม่แก้วตาเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็อ้วนขึ้นด้วยนะคะ ถึงเขาจะเป็นแมวไม่สวยนะคะแม่เกียงก็ไม่ไม่ว่าแมวสวยไม่สวยนะคะแม่เกียงเลี้ยงแมวด้วยความรักความเมตตานะคะไม่สนใจว่าแมวจะสวยหรือไม่สวยนะคะขอให้เขาสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเรามีความสุขนะคะ เนี่ย ปีโป้หอนและขณะตอนเช้าปีโป้ยังหอนเลย อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย น่ารักมากเลยโอ้โหข้าวเจ้ากระโดดขึ้นโอ้โหไวมาก กระโดดขึ้นชิงช้านะคะไวมากเห็นข้าวเจ้านะคะ ไวมาก เห็นกับตาเลยค่ะนี้เห็นเลยนะคะ กระโดดขึ้นชิงช้าไวมาก มีความสุขกันจังเลยนะลูกนะ มีความสุขจังเลย เขามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ ข้าวเจ้าข้าวเจ้าอยู่บนชิงช้า นั่นแหละ อยู่บนชิงช้านะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่ผ่อนคลายมากที่สุดเลยนะคะ ห้องผ่อนคลายห้องมีความสุขมากเลยห้องนี้ ลมมาแล้วนะคะเนี่ยลมโดมดูยอดเนี่ย ยอดต้นกล้วยกับต้นหม่อนนะคะ ลมมาเย็นเย็นเย็นสบาย อากาศสดชื่น อืม ในบ้านก็มีทะเลาะกัน <laughs> ในบ้านค่ะน้องเพชรเข้าไปในบ้าน น้องเพชรเข้าไปในบ้านไปทะเลาะกับใครเขาไม่รู้ <laughs> น้องเพชรเข้าไปทะเลาะกับคนทั่วเลยน้องเพชรอะ แต่ก็มีอะไรขู่กันแค่ให้หนวกหูเล่นประมาณนั้นนะคะ ขู่กันแค่ให้หนวกหูเล่นแล้วก็ไม่มีอะไรนะน้องเพชรเนี่ย ไปขู่กันกับน่าจะไปขู่ข้าวเหนียว โอ้โห เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นไอ้ข้าวเจ้าเป็นดวงดีละ <laughs> เออจากข้าวเจ้าเป็นดวงดีละโอ้โหโอลนซา เออโอลนซาดีจังเลย เอ้ยมีความสุขจังเลยลูก เด็กๆทั้งหลาย มีความสุขจังเลย เออนั่นน่ะขึ้นสองเลยอ่ะดวงเด่นดวงเด่นก็ขึ้นดวงเด่นก็ขึ้น อืม อ้าวอ้าวอ้าวมานะมานะลูกมานะไม่เกเรนะนะไล่ <laughs> นะนะไล่ข้าวเจ้านะไม่เกเร จะมีมานะแล้วก็ น้องเพชรแล้วก็ข้าวเจ้าค่อนข้างเกเรนะคะ ตอนนี้นะนะตอนนี้นะคะค่อนข้างเกเร โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านั่งตีลังกาเออมีความสุขจังเลย นั่งตีลังกาเลยเหรอลูกดวงดี นั่งตีลังกาเลย อุ้ยลูกๆมีความสุขมากเลย ลูกมีความสุขมากเลยครับ อืม พี่ต้มพี่ต้มนอนอยู่โน่นพี่ต้ม เอาความน่ารักมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลืมบอกวิเศษอยู่ตรงนี้อยู่ตักแม่นี่วิเศษ อยู่ตักแม่ เดินถ่ายวิเศษให้ดู <laughs>